วันนี้ก็เหมือนเดิม อู้เสียงรถ วันนี้มาชม ต้นกล้าผักยืดยาวเลยทุกคน ยาวมาก ดูรากดูราก รากยาวต้นยาว เอาลงฟองน้ำหลายคนจะบอกว่า เอาลงแล้วมันไม่งอกไม่มันตาย แสดงว่า นวดฟองน้ำไม่ได้นี่ นวดฟองน้ำให้ทั่วๆ ฟองน้ำก็ใส่แค่ครึ่งเดียวของฟองน้ำเอ้ยน้ำใส่แค่ครึ่งเดียวของฟองน้ำแล้วก็นวดให้ จนฟองน้ำนี่มีลักษณะใสๆ ช่ำๆ แล้วค่อยเอาลง นี่ ค่อยหยิบแบบนี้นี่หยิบอันนี้มันยาวเกินนะเนี่ยทุกคน อย่าเพิ่งให้มันยาวขนาดนี้ก็ได้ ลงในช่อง ต้นกล้าผัก นี่ คีบลงไปเลยนี่ในช่องนี้ จะได้ง่ายๆ ทำแบบนี้ ติดทุกต้น งอกทุกต้นเลยนี่ แต่ค่อยๆอันนี้มันยาว นี่ค่ะ ต้นกล้านี่ก็ไม่ดีมันทำยาก นี่ ดูอยู่ตรงนี้ นี่ได้3 วันแล้ว ทำเมื่อวานพอดีเลยแต่ทำไม่ทัน เอาลง พอต้นกล้าเอาต้นกล้าลงฟองน้ำยังไงให้รอด ก็คือนวดฟองน้ำให้ชุ่มๆ ให้น้ำเป็นลักษณะขึ้นมา ใสๆเลยนี่ น้ำจะใสๆ แล้วก็หยิบลง หยิบลงหยิบลงเลยแบบนี้ชัวร์ บางคนก็ใช้วิธีเอาเมล็ดปัก แต่เราว่าเสียดายฟองน้ำช่องที่เขาไม่งอก แต่ทำอย่างนี้งอกทุกตาทุกคือได้หมด นี่จ้ะ ทำตามนี้เลยจ้าทำง่ายๆงอกทุกต้นวันนี้ ไปแล้วสวัสดี